เปลี่ยนแท็กนะครับ เปลี่ยนลูกเรนเลอร์นะครับตัวนี้ซื้อมาของเก่านะครับมือสองทีนี้เราจะหย่อนแท็กให้มันลดลงหน่อยนะครับนี่ เปิดตรงนี้ออก เปิดหัวจุกออกครับให้จาระบีออกมาแล้วไอ้แท็กมันจะหย่อนลง นายยี่ได้เหรอพี่ เดี๋ยวจาระบีมันออกมาแล้วแท็กมันหย่อนนะครับเพราะว่า ตัวล้อนำมันเถิบเข้ามา
ก็ท้องจริงเนี่ย
เพื่อกันนั่น ครับผมนี่ไง
จระบีออกมาหมดอย่าง
ยัง นี่พอจาระบีออกมานะครับมันแท็กมันจะหย่อนลง อันนี้ ทีมงานลำไม้บ้านนะครับมาเปลี่ยนเองนะครับ ก็ใช้ช่างพีทนะครับมาช่วย ในการเปลี่ยนนะครับ ลูกเลือดแตกหมดเลยครับนี่ แตกทุกลูกเลยครับ มัน เหมือนกับมันหดลงทุกลูกเลย เกือบทั้งหมดเลยนะครับ
ไหนเห็นยอด
โอ้นี่แหละย้อนหลายกันเมื่อกี้มันตึงเย็นนะ ทำนี่แหละได้แล้วก็นี่มันเข่าได้แล้วนี่รู้ว่าไง
มันเริ่มออกมาเรื่อยเลยน่ะ
แต่มันไหลออกมาเรื่อยนะ แต่บีมันไหลออกมาครับเลยนี่ แล้วลูกเเลอร์มันก็ไอ้แท็กมันก็ หย่อนลงหย่อนลงแล้วก็เอาลูกเเลอร์ใส่เข้าไปได้ทีนี้เราก็จะค้ำนะครับเพราะว่า ทีนี้มันยั้งไม่อยู่ครับเพราะว่าซีลข้างบนมันรั่ว เดี๋ยวเราจะมาทำการหาอะไรค้ำไว้นะครับ ใส่ไปลูกหนึ่งแล้วครับนี่ก็ใช้ลูกเลิกเก่าค้ำไว้นี่ลูกเลิกซื้อมือสองมานะครับเพราะว่ารุ่นนี้
เอ้ยตัวนี้ก็เคยใส่เป็นไงวะ
ของใหม่ไม่มี ไหน ตัวไหน ใส่มันก็เข้าได้อยี่ได้แหละ เรื่องไง
มันเปิดวะ เปิดถอนออกมาดิ
เฮ้ยแล้วก็เอาแป๊บมาด้วย
เขาแตกวันนี้ ลูกนี่
แสดงว่ามันหายยังไม่ดีเด่น
มอสเล่ที่เขาว่า
ครับผมนี่ครับเป่าออกนะครับ น็อตขันไม่ออกครับต้องเป่าออก ก็ ซื้อมา8 ลูกครับขาดไป2 ลูกมี10แต่ว่าจะเอาไว้ข้างละลูกนะ sk04 นะครับ นี้เปลี่ยนไป1 ลูกแล้วครับตัวนี้ช่างพีทก็ เป่าหัวน็อตออกนะครับเพราะว่ามันขันไม่ออกครับ ตัวนี้เรื่อยๆตัวนี้ขาดเลยนะครับไม่ใช่ธรรมดาขาดเลย นะครับ
มันแรง
ครับขาดเลยครับ ของเก่าครับของญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ผมซื้อของแท้มาครับ นี่ครับของแท้มัน ของเก่าทั้ง 2,000 เลยครับลูกละ 2,000 นี่ครับใส่ไปแล้ว1ตัว2ตัวครับตอนนี้ ผมซื้อมา8ตัวนะครับปกติมี10ตัวนะครับสำหรับ SK04 Mark 1 นะครับ นี่ก็รอยเชื่อม เก่าแต่แข็งครับ เก่าแต่สุดยอดครับผมนี่ครับ ช่างพีทครับสนใจก็ติดต่อมาได้ครับซ่อมแม็คโคร นะครับ นี่ก็เป่าออกครับผม เดี๋ยวจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับเดี๋ยวทำอะไรก็จะนำฝากเพื่อนๆเราหย่อนแท็กแล้วหย่อนตัวนี้นะครับนี่ถอดหัวออกเลย ครับถอดหัวออกหัวมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อ้าวพี่หัวหายไปไหนแล้วพี่
หัวตายแล้ว
อ้าวใช่แล้วเนี่ยไม่นึกว่าหาย นี่ครับหัวมันเป็นนี้ ครับหมุนออกเลยครับหมุนแล้วก็ พอจระบีมันหลุดออกมาครับไอ้เจ้าโซ่มันนี่ก็จะหย่อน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 แล้วก็สามารถที่จะใส่ ลูกเรือได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยเทคนิคครับเทคนิคเดี๋ยวมาดูกันต่อครับนี่กำลังเป่า ครับกำลังจะออกแล้วครับดังสู้ๆแล้วครับผม นี่ครับ ใครอยากทำเองก็ตามนี้เลยครับเพื่อน ไปซื้ออะไรก็นู่นเลยครับ วังน้อยอยุธยาครับ ร้านนี้เขาเดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรให้เพื่อนแล้วกัน ร้านนี้เขาเจ๋งจริงครับมีทุกอย่าง แพ็กนะครับทีนี้เราใส่ลูกเลิกเสร็จแล้วครับนี่ มือสองนะครับลูกละ2,000ซื้อมา นี่ครับเราอัดแล้วโซ่มันจะตึงนะครับ อัดจระบีเข้าไปตรงนี้นะครับมีช่องอัดอยู่ ครับอันนี้ช่างพีทนะครับดูสภาพแวดล้อมนะครับ ช่างมืออาชีพสั่งมาจากลำปลายมาศนะครับ
ครั้งแรกที่กันบอกเขา มัวทีบมัวเดียนไป
ออกทั้งคุณออกทั้งพี่ออก หวานทั้งนี้แล้วบ่ ใส่เกี่ยวดีก่อนเอาออกมาไหมก่อน
เห็ดขันที่หันเหมือนกัน
หัวเป่าหัวตัดบ่หัวตัดนะครับหัวตัดนี่ 1,800 บาทนะครับ
860
860ไม่ต่อนะครับพวกเราไม่ถนัดต่อ เท่าไหร่เท่ากันครับ เดี๋ยวให้ช่างพีทนะครับ สังหาร นี่ครับ
อะไร
เขาก็จะแถมหัวมาเนี่ย อันนี้คืออะไร
พิจารณาอยู่
ครับช่างพีทกำลังพิจารณานี่แถมมา3หัวครับหัวเป่า3หัวเขาเอาไปขาย4หัวครับเหลือไว้3หัว <laughs> อันนี้ ตัวตัดโค้งครับมีวนไปวนมา <coughs> คือร้านเขาก็อย่างนี้แหละครับ อันนี้คือเท่งนะครับ เดี๋ยวช่างพิษ สาธิตทองจันทร์ให้ดู อย่างนี้ก็ใส่เข้าไป แล้วก็มาใส่ที่หัวนะครับ <coughs> เสร็จแล้วก็เราก็
ปวดปวดปวดนี่ถอดเนี่ย
นี่ครับตรงนี้มันจะกำ
มันคือบ่มีสีแดงสีดำอะ
ยิงใส่ไหนดึงเนี่ยเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับใส่ครับผมเราก็ได้หัวมาตัวนี้เนาะเราก็จะแถมนี้มา2อันเนาะเราก็สวมเข้าไปนี่
ดีนะมันแถมมาให้
นี่ครับ นี่ก็ใส่ที่สายยางครับตัวนี้ตัวเดิมตัวนี้เป็นหัวเป่าธรรมดาครับนี่เราไปซื้อหัวใหม่มา
นั่นเลย
ครับก็ถอดตรงนี้ออกก่อน ครับนี่เราก็ เอาหัวนี้ใส่เข้าไปในสายนะครับนี่ ก็แทงเข้าไปเลย แล้วก็ขันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเป่าให้เพื่อนๆได้ดูกันครับวันนี้เราจะซ่อม ลูกเบลเลอร์นะครับเมื่อวานเราเปลี่ยนไป3-6 ตัวครับตอนนี้ แตกหมดเลยครับ ขาดก็มีครับแตกก็มี นี่ครับลูกเบลเลอร์
ใส่คุ้มครับบอกเขาที่ตัวอย่างเลย
เป็น sk04 มาควัน นะครับซึ่ง อะไรไม่มีนะครับต้องซื้อมือสองมา เดี๋ยวผมให้ดูมือสองครับ มือสอง นี่เราซื้อกันมา 2,000 ครับตัวนี้ 2,000 แล้วก็มาพ่นสีใหม่ นี่ครับ
เออแค่อันนั้นลงมาแล้วก็เขาดูไหมวะ เปิดปั๊บกระแทกเอาคือกัน
โอ้ว่าได้ล้มนี่กดนี่มันก็ยีออกมันวะเออนี่เห็นปะ
ในลมที่นี่
นี่
มา
เวลาเราเทสลมเราก็กดแล้วก็เป่าเลยครับมันจะออก เทคนิคครับเทคนิค เดี๋ยวเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่รู้เอ๊ะไหนลมอันไหนไหนแก๊สนะครับ นี่เราก็หมุนเข้าไป ช่างพิษจัดเลยครับ เราจะเอาหัวน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี้ซื้อมา 1,800 นะครับเพราะว่า เราอาศัยว่าซื้อเครื่องมือนะครับ โดยไม่ต้องจ้างช่างนะครับเราทำเอง แต่นี้สั่งมาจากลำปางมานะครับช่างซ่อมรถเกี่ยวนะครับ
สรรหาก่อนนะครับ
นี่ครับวันนี้หัวตัดโดยเฉพาะครับตัดไม่ถึง1 นาทีครับหัวขาดแล้วครับ หัวน็อตนะครับขาดออกไปแล้ว นี่คือหัวตัดของแท้นะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีเทคนิคอะไรครับผม ตามที่เราเห็นเลยครับ แต่เทคนิคเราก็ถอยออกไกลหน่อยก็ได้นะครับ ได้เลยเสียแล้วครับกระโดดออกมาหนึ่งข้างครับ ครับเมื่อกี้ก็ขาดไปหัวหนึ่งครับเดี๋ยวอีกหัวหนึ่งนะแป๊บเดียวครับผม
คิดสูตรจังวะ
เรียบร้อยครับหัวที่สองครับ ไม่ใช่แว่นหมดละ
ลมมันแรงโพด
ฮะ
ลมมันแรง
แล้วนะครับแต่ว่า ลูกเลนเลอร์ไม่ยอมหล่นนะครับเราก็เป่าลูกเลนเลอร์ออกเลยครับเนี่ย ให้มันรู้ไปครับว่ามันจะไม่ออก เป่าลูกเลนเลอร์ขาดไปเลยครับ แต่อย่าให้โดนคานนะครับคาน ครับนี่ก็ sk04 นะครับ กรอบเงินนะครับ รุ่นของเรา ทีมงานกรอบเงินนะครับ ไปไหนก็กรอบแต่เงินนะครับ ตอนนี้เรามีทีมงานอยู่หนึ่งคนนะครับก็คือช่างพีทกับผมนะครับ6 ล้อ1 คัน ซ่อมเองทำเองขับเองนะครับหางานเอง ทุกรูปแบบครับเราอยู่นี่เลยเครื่องมือเรามีครบครับน็อตนะครับ คอสลักนี้เราซื้อเอง 3,000 นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวละ300 สองข้างนะครับเราซื้อ3,000เป็นลูกมือสลัก
นี่ตัวนี้ขึ้นหลวง เห็ดใหม่ไหมนี่
ไหน ทำไงล่ะ เฮ็ดใหม่ก็ต้อง ตัวนี้ใส่ได้บ่เอ้ยตัวนี้มันใหญ่อยู่แล้วเนาะใส่ไม่ได้หรอกต้องซื้อของมันมาใส่ ตัวนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่หลังครับวันนี้เราจะไป
กันคล้ายครับ
อันนี้ก็เป็นแหวนที่มันเขาใส่ไว้นะครับแต่ว่าอันนี้หมดละ ช่างพิษทำ <coughs> น็อตกันคายไว้ครับ การลบเหลี่ยมครับ โอเคนี่ครับลบเหลี่ยมน็อตนี่ไงก็ไม่หลุดครับ นอกจากตัดออก คอนี้ก็หลวมแล้วครับสำหรับคอเดี๋ยวเราไปใส่กุ้งขี้อัด เราจะอัดให้แท็กมันตึงครับนี่เราเปลี่ยนไป2 ลูกเหลือลูกนึงเอาออกไม่ได้ครับเพราะว่าแก๊สหมด เดี๋ยวมาอัดจระบีก่อนนะครับ
ทุกขั้นตอนนะครับยันอาจจะระบี
ใช่ครับ
อาจจะระบีเขาปั้นก้อนเล็กๆนะครับ
ปั่นก่อนเล็กๆใส่แป๊บก่อนครับ
แบบนั้นไม่ผ่าน ตั้งกระบองตรง
ตั้งกระบอกตรงๆนะครับ
โยนลงตุ๊บ
โยนลงตุ๊บ
เคาะเคาะเคาะ
ก็ครับ
มันต้องหาเล็กนี่วาง
ครับ
เคาะสเล็กพอ2-3 ทีพอ
ก้อนแค่นี้ครับแล้วก็ใส่แป๊บด้วยครับป๊บ
ยกเคาะ ที่นี่พอบ่3
อันนี้
วันอาทิตย์หนึ่งหลายผุด
ครับ
เคาะอีกเคาะอีก
หย่อนลงเลยครับป๊บเคาะ หย่อนตรงนี้นะครับนี่หย่อนนี้ ครับ
เคาะเยอะๆกว่านั้นไหนมันมีเหรอ ลงไปเรื่อยๆก็อีกครับ เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
<laughs> เริ่มปั้นใหญ่ครับมันก็ปั้นข้าวเหนียวครับกินได้เลยเนี่ย นังก๊อกก๊อก
เอาเยี่ยวใส่หัวยังดีเลยน่ะอยากได้ทรงไหนอยู่วัดวันเลยเนี่ยแต่ห้ามขี่รถถือฝุ่นกันเนี่ย
ใช่ อยู่ครับอยู่ปันปัน <laughs> ติดแล้วอยู่เลยครับ
<laughs> เขาหลัก
<laughs> ไม่ไปไหนเลยครับ
<laughs>
<laughs>
อยากจัดทรงไหนไปได้หมด
รับรองไม่ต้องใช้สบู่ครับใช้แฟบอย่างเดียวครับถึงจะออก
ยาซัดผม
ก็แฟบใส่น้ำนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ก็ใส่ให้เต็มครับ
เคาะเคาะเคาะ อย่าไปอัดงั้นต้องเคาะก่อนงั้นลมมันบ่ออก นี่
เคาะต้องเคาะครับ
เพาะอย่าไปถูมันติดรู
พอแล้วฮะ เนาะ
พอเห็นไหม มันจะลงเลย แต่เป็น
นี่ฝาอัดแล้วครับฝาอัดแล้วเชื่อมนะครับเพราะว่ามันหลุดบ่อยนะครับนี่ครับเชื่อมแบบผมเลยนะครับนี่โคตรขี้เหร่เลยครับ สุดยอดแห่งฝีมืออยู่นี่แหละครับช่างแล้วก็ปิดฝาครับผม เรียบร้อยครับผมก็ ให้ช่างพีทนะครับเป็นคนอัดโซ่ให้ตึงนะครับ โซ่แท็กนะครับ ก็พูดให้เต็มคือโซ่แท็กนะครับ
มันอัดยังไงมันคือออกรูไม่ได้
สรุป
เชื่อมยังไงนี่
ทำไมมันรูดออกข้างหน้าครับ ใครเขี่ยมวะ ฝีมือไหม อย่าเพิ่งเอาทิ้งอย่าเพิ่งเอาทิ้งเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
มันติดอันนี้ติดเล็กแล้ว
เนี่ย มันเข่าจังหน่อยบ่ล่ะ
บัว
ฮะ
บัว ออกเบิ้ล
ออกก่อนก่อน อย่างงัดแรงอย่างงัดแรงงัดแรงมันจะออกทั้งยวง เดี๋ยวจะใหม่ครับ